รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
แห่งเมืองดอกบัว
สาวจากเมืองอุบลค่ะ
ศรีเมืองใหม่
สาวศรีเมืองใหม่ค่ะพ่อ พ่ออยู่บ้านใดค่ะ
อำเภอตระการพืชผล
สาวตระการ เอ้า หนุ่มตระการ
อย่าว่าสาวเนี่ยลูก อาย
หนุ่มตระการพืชผลครับ สาวศรีเมืองใหม่ค่ะ มื้อนี้แบทเทิลกัน
หนุ่มเฒ่ากับสาวหนุ่มพ้อกันมื้อนี้
บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนพ่อ
ไทยอุบลมาพ้อกัน ค่ะ โดยนัดหมาย
โดยนัดหมาย
มื้อนี้คิวว่างพอดี หลังจากตะล่อนตะล่อนเซินหันเซินนี่ โอ้ย มารับบทกาดำปีนี้มาเซินคักแท้
เซิน
เดี๋ยวก็ชลบุรี เดี๋ยวก็สารคาม งานหลายอีหลีพี่น้อง มันจะได้ตนคุ้มตาลุกอ่างมาก
ตาแหล่บ่ล่ะพ่อ บ่แหล่แต่ตาได้คนก็แหล่คือกัน
<laughs> พ่อว่าอยู่เพิ่นห่วงสุขภาพอยู่เด้
ค่ะ
น้องบิว จิตรชริยา
ค่ะ
จากศรีเมืองใหม่
จากศรีเมืองใหม่ค่ะพ่อ
ครับ ดาวดังในตอนนี้
โอ้ย อย่าว่า
อีหลี พ่อเงือด
ดังตัวเปิดแห้งๆ ก็ดัง
บ่แม่น เพลงลูกร้องหน้าเวทีนั่นน่ะ เอาเขาเจ้าร้องนำได้ เอ้า มันเป็นผู้ใดไว้นี่พะนะ พ่อไปรุ่น พ่อมารุ่นลูกได้ปีนี้
แม่น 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 แม่นอยู่ค่ะพ่อ
เพราะว่าช่วงนั้นเฒ่าแม่เฮียนบ่สำบาย ก็เลยได้มาเห็นน้องบิวว่าอัน เอาดีว่าบิวดังแฮงว่าซั่นว่า
มีโอกาสเนาะค่ะพ่อ มาดีดพิณให้ลำในจักก่อนพ่อ
ลำ เอาอีหล่าสิลำบ่
ลำจักก่อน ลำลองจักก่อน
ลำอุบลได้บ่ ลำอุบล
ได้ ได้ ได้ค่ะ
คันมา
แต่ว่าลำ เราลำทั้งยาวซะเนาะ อุบลบ่จื่อ บ่อยากจื่อบ่ได้แน่จักหน่อย
เบิ่งดูล่ะ เปิดไมค์ไป สีเขียวไป โอ้ เปิดแล้ว
สีเขียวเปิดแล้ว ถือโอกาสนี้ฝากตอนเป็นลำลอง ลองเสียดายผู้บ่าว
โอ้ย
นี่ มีคิง ฝากเด้อ ไว้ในอกอ้อมใจมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองสุผู้สุคนค่ะ
แล้วก็ช่องของอีหล่าพร้อม
ช่องของน้องบิวเสียงเป็ดค่ะ ติดตามไว้เด้อ ช่องอันโลกของเผิ่งบ่พ่อ
โลกของเผิ่ง
โลกของเผิ่งกับบิวเสียงเป็ด
บิวเสียง ผู้ใดเป็นผู้ตั้งให้
ตั้งเองนี่แหละพ่อ
โอ้ คักคัก
โอ้ โอ้ยละน้อ ละน้องนี่เสียดายอ้าย เสียดายปานเงินหมื่น เสียแนวอื่น เสียงัวควายช้างม้า หาได้ดอกไถเอา ละน้องนี่เสียดายเจ้า เสียดายส่ำดอกเงินแสน เสียดายแหวนบ่ทันมือ ฟางบ่ทันไหม้น้อย เสียดายฮอย เสียดายแก้ม แนวบ่ทันได้ปัดออก บักกอกจนเน่าแล้ว หอยก้อยกะจังเห็น ของบ่นำมาเห็น เข็นบ่นำมาตอง ผลาบุญบ่อยู่ใส โอ้ยเด้น้อ เห็นสังวาลอยากใส่เอ ดนแล้วกะจังมี ผลาน้องนี่มันน้อย ผลาน้องนี่มันน้อย ขี่เฮือฟังต่างไม่ทอ เขื่อนปิดตายหาบ่พ้อ เหือเต้นแม่นตื่นคอง เหลียวเห็นน้องน้องคืน อุราตอมเกือบตายตื่ม เกิดมาในชาตินี้ ผลาน้องแม่นบ่ถึง หวานเลิงเลิง เจ้าผู้ต้นอีตูเตี้ย เมียมีแล้วบ่ คันบ่มีให้ยิ้ม พอให้น้องได้อุ่นใจ มาเห็นใบติ้วส้ม บ่ทันกินกับลาบไก่ มาเห็นไฮ่กว้างกว้าง บ่ทันได้ดอกใส่ปอ มาเห็นกอตะไคร้ บ่ทันใส่เด้อแกงป่า เสียดายนาบ่มีน้อง บ่อนคลองบ่มีน้ำ เสียดายคำ เสียดายแก้ม เสียดายแนวเจ้าเด้ ละคันบ่ย้านเมียอ้ายด่า
เนี่ยพ่อ
สินำเมือกะฮอดบ้าน สิสนอ้าย เข้าบ่อนนอน ขาวพรพร โอ้ย โอ้ย ละนา โอ้ย เสียงแหบเสียงแห้ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อบ่แปลกใจเลย
หน้าการหน้างาน บ่แปลกใจ บ่แปลกใจคือว่าเสียงเป็ดบ่
บ่แปลกใจที่ว่างานหลาย เพราะว่าการหูพ่อนี่ผ่านมาบ่แม่นน้อยๆ เด้
เป็นยังไงพ่อ คือบ่
มันเต็ม มันเต็ม
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเต้ยจักก่อนน้องพ่อ สมควร อุ้ย สูงอยู่เลย
สมควรแล้วนะ บ่ สูง
สมควรแล้วนะ สูง
สูงบ่
แม่นๆ ค่ะ คนละคีย์
เสียงสาว
เสียงสาวบ้านนา แฟนแฟนจ๋า มาแล้วเด้อท่าน สาวอุบลถิ่นดอกบัวบาน เชื่อลูกเชื่อหลาน พระวอพระตา สาวศรีเมืองใหม่ ในนามบิวจิตร จริยา เอาเสียงลำทำนองวาจา ส่งเสียงวอนมา อ้อนใจแฟนแฟน
เอาต่ำกว่านี้บ่เสียงเตย
เตยต่ำกว่านี้
บ่จักคีย์เจ้าของบ่
บ่ บ่จัก มีแต่ลำยามสมมุติว่าก็บอกอาจารย์ดนตรีสินะ พอเสียว่าเอาต่ำกว่านี้เนี่ย เขาก็บ่ได้บอกว่าลำคีย์หยังจังซี้
อีหลีติ
แม่น
นะ เดี๋ยว
บ่ได้ถามไว้ เพราะว่าลำคีย์ แม่น
พี่ก็แม่ครับ
ดวงดอกไม้นี่นา ดวงดอกไม้นี่นา บ่ดวงมาลาของน้องนี่เอ้ย ยามมาลมพัดเย้ยมันช่างหอม ในสวงมาพิเด็จ เอาดวงพวงมาลามาแซมเกล้ารูปประคัน ถุงเต้าแก้วแก่นละเป็นแฟนผู้ใด แก้วแก่นละเป็นแฟนผู้ใด คนไกลไกลละไกลไกลคือเจ้า สร้างมาไป เกิดกำอุบลคำน้อยได้ลำ มื้อแลงน้องสิลำเจ้า แลงเศร้าลำผู้ใดให้ น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย ตั้งไหลเจ้าลืมง่ายฟ้าบ่ผ่า กกไผ่สีเมืองใหม่บ้านน้องบ่ห่างบ่บาง อ้ายให้แกไปให้ น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลลืมอ้าย บ่หวังเลยเจ้าลืมง่ายฟ้าบ่ผ่า หัวคนไก่บ่เปิด เข้าสาแม่ม่านละบ่เศร้าท้องปุ้งบ่วาง อ้ายให้แกไปให้ น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย บ่หวังเลยเจ้าลืมง่ายฟ้าบ่ผ่า กกลี่ผู้ใหญ่ลี่ละบ่เปิดมาน้อย บ่วาง อ้ายให้แกไปให้ น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลก็น้องไหลลืมอ้าย น้องไหลลืมอ้าย บ่หวังเลยเจ้าลืมอีก น้ำขี้สีกมันบ่หอมนางแป้ง บ่หวังอ้ายให้แกไปไว้น้องละนานานวลนา ละนานานวลนา หางตาเจ้าสักกะไม่เจย หางตาเจ้าสักกะไม่เจย เมื่อเป็นเขยแม่น้องบ่ก็เหลือบ่พอ ใจเจ้าก็เหลือบ่พอ กะใจโตใจโตใจโตกะใจเจ้า ชับ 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 พี่น้องเอ้ย เกิดมาเป็นหมอลำจะเป็นมันม่วน สาธุเด้อ ชาติใดก็ขอให้เกิดเป็นหมอลำเด้อ
พ่อสิ สาธุเด้อ เกิดทนายพ่อเป็นพ่อยกอีกแล้ว
พ่อยกบ่ นี่ก็เป็นได้คือกันพ่อ
เนาะ เออ ยกให้ลูกเบิดซะส่วนนี้ติ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณช่องโลกของเผิ่งนะคะ
ขอบคุณ
ฝากติดตามด้วย
พี่น้อง เด้อ ช่องน้องบิวเสียงเป็ด บิวเสียงเป็ด
แม่นค่ะ
เข้าไปเป็นกำลังใจให้ศิลปินเมืองอุบลคือกันพี่น้อง ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ขอนแก่นคือกัน ต่างกัน
เป็นไทบ้านผือเลยเด้ไทบ้านผือแล้ว
ไทบ้านผือ ต่างกันที่อายุ แต่ว่าปัญญาคือสิบ่ลื่นกันดอก
โอ้ย บ่ว่าดอกค่ะ พ่อก็ระดับครูบาอาจารย์ของ
รับเฒ่าแล้ว
ตลกแต่หยังเนาะพ่อเนาะ ตลก มีศิลป์มีศาสตร์นะคะ พ่อเผิ่งของเรามีทั้ง
นี่พ่อก็มี ดนตรี ศาสตร์พ่อก็มี พ่อมีสองผืนปีนี้
เอามาสองผืนบ่พ่อ
สองผืน ปีนี้ ขอบคุณ
ค่ะ มีโอกาสได้มา
ครับ
นะ ร่วมกันนะคะ ร่วม บ่ได้สอง บ่ได้เฮ็ดนำกันจักเทื่อเนาะพ่อเนาะ
แม่นอีหลี อันพ่อเขาจะมีโอกาสอีหล่า ค่ะ ก็เขาแต่ว่าง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพนะลูก พ่อเป็นห่วง ดูแลสุขภาพ เพราะว่าจ่อยแฮงแล้ว
จ่อยแฮงบ่พ่อ
จ่อยแฮงอีหลี
ข้าวก็บ่อยากแล้วเด้
เอาอันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากิน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
หมายถึงนมจืดอิหยังซี้หมายถึงว่าอยากให้ลูกดูแล
ค่ะ วิตาหมอกวิตามินเนาะพ่อเนาะ ก็ว่าไป
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ สองกลอนเน็ตน็อกน็อก
เนาะ เน็ตเน็ตเน้นเน้น
เน้นเน้นๆ นะคะ
จากลูกบิวจิตรชริยา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บิวเสียงเป็ด สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ